เปิดท้ายไม่ได้รถก็สตาร์ทรถก็ได้ชาร์จเสียบ้างนั่น ดับไม่ได้ต้องรีบกลับไปแล้วนะเมื่อกี้ว่าจะจอดกินข้าวตัดดับก็ไปติด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับผม กับวันนี้ครับวันที่สองการทำการของพวกเราครับ พิกัดที่บ้านติมครับ เทศบาลสองชั้นครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมวันนี้ เพิ่งเอาน้ำมันมาให้น้องครับ <laughs> วันนี้ทีมงานติดภารกิจครับเลยต้องมาเองครับผม กับหน้างานของพวกเราครับ เช่นเคยครับอยู่กับดงของพายุครับช่วงนี้ เมื่อวานก็ช่วงเย็นก็พายุกระหน่ำไปแล้วนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่น้ำก็เริ่มแบบ คงที่แล้วครับตอนนี้ มามา วันนี้ไม่มีผู้ช่วยนะครับ ยกเองจัดการเองนะครับกับ ทีมงานพวกเราครับผม กับหน้างานที่ขุดไปก็ระแวงไปครับเพราะว่าพายุยังไม่ออกครับพายุยังอยู่ครับผมเนาะ แต่ช่วงเช้าอย่างนี้ถ้ายังไม่ตกเราก็รีบดำเนินการไปก่อนครับ ช่วงเย็นตกก็ไม่ว่ากันครับเนาะ ช่วงนี้ช่วงที่ขุดได้ก็จะอัดเต็มที่ครับ เนาะ นี่ฮะ กับหน่วยที่หนึ่งของเราครับผมเจเรซิ่งครับ หน้างานที่ บ้านติมเทศบาลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม กับงานของพัฒนาชุมชนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับแปลงของพี่นิติศักดิ์ครับ เนาะ เดี๋ยวพามาชมบ่อครับช่วงเช้าที่น้องขุดไปได้แล้วครับเนาะ แล้วก็ ติดตามสถานการณ์ครับ โอ้โหเนี่ย หมาป่าครับหมาป่าครับ หมานา นี่ฮะ กับหน้างานที่ยังเฉอะแฉะเช่นเดิมครับเพราะว่า เมื่อเย็นฝนตกครับ โอ้โอ้เมื่อคืนตกเลยป่ะพี่ มันเฉอะแฉะยังไง มันนิ่มหมดแล้วเนาะ ก็จะ เดินยากหน่อยแหละครับ วับมา เอ้า มันน่าจะไปเลยมั้งฝนเนาะ เออ น้ำท่วมทั้งประเทศไทยแล้วครับ แต่บุรีรัมย์ไม่ท่วมครับ <laughs> บุรีรัมย์ยังขุดได้ครับผม กับโคกหนองนาครับ เขาเอาไปจอดล้างกันหมดเหลือแต่พวกเราครับที่ยังยืนหยัดอยู่กับโคกหนองนา ดูดินครับผมเป็นดินดานดินแดงนะฮะของพี่นิติศักดิ์ครับ เป็นดินดานฮะ ดินดานออกสีแดงนะครับผม นี่ฮะโอ้นี่ฮะต้องเหยียบดินดานครับผม แข็งโป๊กครับ อ๋อ ช่วงเช้าเจ้าเจดเคลียร์เคลียร์ริ่งพื้นที่แล้วครับผมเนาะเพื่อที่จะเจาะตรงนี้เพื่อโยนไปครับ นี่ฮะจะได้ง่ายครับผมเนาะ เคลียร์ริ่งดินด้านบนแล้วครับแล้วก็ ลงไปเจาะชั้นล่างครับ วันนี้น่าจะจบก่อนเที่ยงแล้วครับช่วงเที่ยงน่าจะจบครับ บ่อที่หนึ่งครับผมแล้วก็ จะให้ไปทำการบ่อที่สองเลย เคลียร์ริ่งค่อยว่ากันตามหลังครับผมไม่มีปัญหาครับตอนเคลียร์ตากให้มันแห้งยิ่งดีครับ โอ้แดดออกแล้วครับยินดีครับผมยินดีมากๆนะครับสัมผัสแดดอีกวันหนึ่งครับผม เนี่ยกับหน้างานของพวกเราครับเนี่ย กับความเร็วความแรงนะครับแล้วก็ฝีมือของทีมงานสุรัตน์ รถขุดบุรีรัมย์ครับเนี่ยชื่อใหม่ครับเนาะยังไม่คุ้นเจ้าของนะครับ ชื่อช่อง YouTube ใหม่นะครับผมเนาะถ้าเข้ามาก็ ท่านใดยังไม่เข้ามาก็ฝาก ชื่อช่อง YouTube ใหม่ของเราครับเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์เนาะ เอาให้จำง่ายๆครับ เน้นบุรีรัมย์ครับเพราะว่าพวกเราเป็นคนบุรีรัมย์เนาะบุรีรัมย์สุรินทร์นี่ครับแต่ว่าช่อง YouTube เรา เราเป็นคน บ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์ครับ แต่ทำมาหากินได้ทุกที่ครับผม ทำได้ทั่วประเทศครับรับขุดโคกหนองนาทั่วประเทศครับแล้วก็ รับขุดเคลียร์ริ่งพื้นที่ทุกสิ่งทุกอย่างครับขอแต่มีงานไปหมดครับผมเนาะ เราสามารถทำงานได้ทุกที่ครับเนาะ ก็เลยมาอัปเดตหน้างานครับช่วงเช้าครับ ผมมาไม่ทันครับทีมงานก็ จัดการนะครับเนี่ยขั้นบนเคลียร์ริ่งพื้นที่เสร็จก็ อ่า ชั่วรอเขารอน้ำมันมาก็ ลงไปดึงดินข้างบนขึ้นมาเจาะตรงนี้นิดเดียวครับเหลือไม่เยอะครับมวลดินตรงนี้จะเหลือไม่เยอะครับเพราะว่ามันเป็นสี่สิบห้าองศา slope ลงมาครับก็เดินลงไปทำทางลงไปก็เจาะ ชั้นล่างเป็นสะดือครับผมก็คือจบครับ บ่อโคกหนองนาก็จะเป็นอย่างเงี้ยผมเนาะมันไม่ใช่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมลงไปตรงครับหรือว่า slope เนี่ยมัน slope หลายชั้นครับมันเลยแต่ในรูปในแบบมันจะมองดูว่ากว้างครับข้างล่างข้างล่างครับแต่ว่าจริงๆมันไม่กว้างนะครับผมเพราะว่ามันเสียงสิบห้าองศาเสร็จดึง berm อีกสองเมตรครับแล้วดึงอีกสี่สิบห้าองศาครับมันเลยทำให้ลาดเอียงแล้วก็พื้นที่ชั้นล่างเนี่ยคือจะเหลือนิดเดียวครับผม พื้นที่มันก็เรียกว่าสะดือน้ำนะครับชั้นล่างสุดครับผมเนาะ แต่ก็มันจะเป็นมิติครับ เรียกว่าแบบ free form ครับเราสามารถเดินในชั้นล่างอ่าอันนี้ครับขออนุญาตเล่าครับเนาะขออนุญาตบางท่านยังไม่เคยรู้เรื่องของโคกหนองนาครับเนาะ ชั้นบนเราจะ clearing อีกอีกตัวนี้ครับเป็นปั้นคันนะครับเรียกว่าคันครับปั้นคันครับเนาะ แต่งคันให้เรียบร้อยแล้วก็อ่า slope ลงไปครับเนาะเป็นคันที่หนึ่งนะแล้วคันที่สอง จะมีตะพักตรงนี้ครับผมเนาะเราดึงตะพักไว้ให้ครับเราสามารถเดินรอบนี้ครับโดยตะพักชั้นล่างคือดินเดิมครับผมเนาะ แต่ถ้าน้ำยังไม่เยอะเราอยากไปลงชั้นล่างอีกความลึกที่เป็นห้าสิบก็ลงได้ครับผมเนาะนี่ฮะ เดินรอบสบายครับเนาะถ้าน้ำไม่เยอะเราก็เดินข้างล่างได้โอ้โหนี่ว่าคือเรียกว่า มีมิติมีบรรยากาศครับไม่เหมือนสระครับสระก็คือจะตรงชะลูดไปเลยครับเนาะไม่สามารถที่จะเดินหรือน้ำน้อยก็ไม่สามารถที่จะเดิน รอบข้างชั้นล่างได้แต่ว่าบ่อโคกหนองนาก็จะ มีรูปแบบแบบนี้ครับเนาะนี่ก็เล่าตามที่เราพอเรารู้ครับเนาะผิดถูกประการใดท่านใดที่ มีประสบการณ์ในโคกหนองนาก็คอมเมนต์มาได้ครับเนาะให้ความรู้ซึ่งกันและกันได้ครับเนาะ เผื่อท่านใดที่เข้ามาชม YouTube ของพวกเรา อยากรู้เรื่องบ่อโคกหนองนาครับเนาะ พวกเราก็พูดตามที่เรารู้มั่งครับอาจจะผิดถูกไม่ตรงเป๊ะก็ไม่ว่ากันครับเนาะ พื้นที่บริบทพื้นที่บางพื้นที่ดูสิครับผมเนาะ ช่วงนี้ในห่วงเวลาของกันยาตุลาแล้วครับ ไม่มีน้ำออกครับตรงนี้ครับถือว่าเป็นข้างๆนี้จะเป็นเป็นคลองนะพี่เนาะ ข้างๆเป็นคลองเนี่ยออกจากตรงนี้ไปห้าสิบเมตรครับเป็นคลองครับแต่ว่ามีน้ำเต็มคลองครับแต่ตรงนี้ไม่มีน้ำออกครับ เรียกว่าไม่มีตาน้ำมาเลยตรงนี้เนาะ นี่ฮะ ท่านทำถูกแล้วท่านคิดทำโคกหนองนาครับเพราะว่าตรงนี้ถ้าเราเจาะบ่อบาดาลเสร็จปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์เข้ามาครับเจาะน้ำบาดาลแล้วก็ดึงดึงน้ำเข้ามาในบ่อ น้ำอย่างนี้มันจะเก็บได้น้ำได้ดีครับผมเป็นดินดานครับผมเนาะ เป็นดินดานแล้วก็ความพังทลายของหน้าดินก็ไม่มีครับเนาะดินแข็งดินเหนียวดินดานอย่างเงี้ย เก็บน้ำไปใช้ประโยชน์ได้เพราะอยู่ด้านบนครับผมเนาะแล้วก็พื้นที่ของท่านมีด้านล่างเงี้ยเนาะปล่อยใช้ประโยชน์ได้สบายครับผมเนาะนี่ฮะ ท่านก็เลยเสียสละพื้นที่ตรงนี้ครับสามไร่กว่าๆครับหรือสี่ไร่นะครับผมเนาะ ทำเป็น โคกหนองนาโมเดลครับ นี่ฮะ คนรุ่นใหม่ครับคิดการคิดการไกลครับเนาะไม่เสียลายพื้นที่ครับไม่เสียดายพื้นที่ จะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับผม อู้จะได้โคกหนองนาครับออกมาปลูกกระท่อมอยู่ที่นาครับนอนตรงนี้สบายเลยครับนี่ครับที่อยู่อาศัยก็มีมีโคกให้พร้อมครับ <laughs> นี่มันมาหากบใช่ไหม มาหากบเนาะ บอกเมียว่ามาหากบครับ มาหากบหาเขียดครับที่นิติศักดิ์ก็ว่าอย่างนั้นครับ <laughs> สบายมากครับตรงนี้ครับท่านก็มีวัวหลายตัวนะฮะคอกวัวของท่านครับ ตรงนี้ถ้าทำโคกนาเสร็จครับเพราะว่าความร่มรื่นแล้วก็มีทั้งน้ำครับมีทั้งโคกมีทั้งมีทั้งนาครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ ที่อยู่อาศัยอยู่ใกล้กับหมู่บ้านครับก็ประมาณห้าร้อยเมตรครับจากหมู่บ้านมาโอ้เส้นทางสัญจรก็สะดวกสบายครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆครับผมตรงนี้ฮะ ผมว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆครับสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ครับที่คิดจะเปลี่ยนแปลงการทำอาชีพเกษตรของพวกเราครับผมเนาะ เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะพอรู้อะไรมั่งก็พูดแหละครับแต่ผมถือว่าเนี่ย เป็นอะไรที่ดีๆครับที่ทางงานไอ้ที่ทางหน่วยงานรัฐครับที่เห็นเล็งเห็นความสำคัญของ เกษตรทฤษฎีใหม่ครับโคกหนองนาโมเดลครับผมเนาะแล้วก็มีโครงการดีๆออกมา ผ่านทางพัฒนาชุมชนครับ ทุกอำเภอของ ทุกจังหวัดของประเทศไทยครับผมเนาะ แต่ ช่วงนี้เขาขุดเกือบเสร็จหมดแล้วครับ เหลือแต่ฝั่งเราเนี่ยแหละครับยังอยู่ครับผม นี่ พวกเราก็จะ present โคกหนองนาเรากันนะเผื่อท่านใดที่สนใจหรือว่า นี่ฮะ อย่างเนี่ยขออนุญาตนะครับพี่ศักดิ์เดินเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าชั้นดินที่ ดินเดิมลงมาเมตรห้าสิบครับเดินสบายครับถ้าน้ำไม่ถึงเราก็เดินฮะเดินเล่นได้เนี่ย สะอาดสะอ้านครับเดินเล่นได้ แต่ถ้าน้ำขึ้นมาสูงถึงนั้นเราก็ขึ้นมาเดินข้างบนครับเราก็อย่าไปว่ายครับเราอย่าไปเลย <laughs> ใช่ไหมพี่ สบายมากครับเนี่ยฮะถือว่ามันเป็นอ่า มิติครับดูดูเดินสบายพาลูกพาเมียเดินครับนี่ฮะถ้าผลักเมียลงไปลุก รับรองว่าขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ ขึ้นไม่ได้ครับผม <laughs> พี่นิติศักดิ์บอกว่าขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ แล้วก็ พื้นที่ของท่านก็สวยงามแล้วก็ดินแข็งโป๊กครับ พี่ครับถ้าถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ย เราปล่อยน้ำลงมาเนาะ ผมว่ามันอยู่มันเก็บอยู่เลยนะ เพราะมันลึกใช่ไหม
นี่ผมผมเจาะน้ำบาดาลมาตรงเนี้ย
โอ้นั่นแหละ
ตรงต้นตะเบงอ่ะ
เออ ใช้โซลาร์เซลล์ครับผมปล่อยน้ำลงมาสูบน้ำบาดาลลงมาเพื่อลดความกร่อยครับแล้วก็เลี้ยงปลาได้ทั้งปีพี่เนาะ โอเคมากๆครับเนี่ยมีชั้นมีเวิร์มให้ปลาขึ้นมาปลาน้อยขึ้นมาอยู่ข้างบนครับปลาใหญ่อยู่ข้างล่างครับ ปลาดุกไปอยู่ข้างล่างครับปลาช่อนขึ้นมาอยู่ข้างบนครับผม <laughs> เพราะปลาช่อนปลาหมอชอบอยู่น้ำตื้นๆครับ ปลานิลครับ แต่ปลาดุกอย่าอยู่ข้างล่างครับผมนี่ฮะ แล้วก็ของท่านก็เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่นี่ครับผมเนาะนี่ฮะมีควายมีวัว ถือว่าองค์ประกอบครบมากมายครับแล้วก็ท่านก็เลี้ยงกบไว้ครับบอกว่ากบโตท่านจะมาปลูกกระท่อมอย่างนี้ครับกบเริ่มโตกลัวเขาขโมยครับ <laughs> ควายท่านก็มีอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับทางนู้นก็คุณตาครับคุณพ่อของพี่นิศักดิ์นะครับเนาะ นี่ฮะ คุณปู่เนาะท่านเลี้ยงวัวครับ โอ้โห นี่ฮะ ไม่ถ้ามีไร่นาอย่างนี้ครับหรือว่ามีที่ทางอย่างนี้แล้วก็มีจิตใจที่ชอบเรื่องของเกษตรครับไม่ต้องไปทำมาหากินไกลแล้วครับ ทำแต่บ้านเราครับเหลือเฟือครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยงแล้วก็ปลูกข้าวครับเนาะปลูกผักเนี่ยโอ้ขายได้ทั้งปีครับ ยิ่งพื้นที่ท่านสวยงามครับเลี้ยงหมูก็ไม่เหม็นใครครับเพราะอยู่ข้างนอกครับเลี้ยงวัวก็ได้ครับเลี้ยงควายก็ได้ครับโอ้ จะเอาเงินหมดบ่ครับเนาะปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยขายได้เป็นล้านครับผม ใช่ไหมพี่เอาจริงถ้าพี่เลี้ยงเยอะพี่จะเอาเงินพอเนาะ อ้าวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับท่านมีเป็นเกือบร้อยตัวครับเนี่ยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ตัวหนึ่งก็สี่ห้าหมื่นแล้วครับอย่าว่ากันเล่นๆครับเนาะ เลี้ยงหมูได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับเลี้ยงปลาเรามีสระจะไปเลี้ยงปลาเลี้ยงกบครับ พวกเราก็ขออนุญาตพูดไปเรื่อยเปื่อยครับเนาะเอาเราเห็นเราชอบครับเนี่ย พื้นที่ของท่านครับผมเนี่ย ไม่มีน้ำเลยครับผมที่อื่นน้ำท่วมจนร้องไห้หมดครับของพี่นิติศักดิ์นี่ครับน้ำไม่มีใส่ข้าวเลย <laughs> ไม่มีเลยพี่เนาะ โอ้ดูครับดูดูดูเมืองเขาเรียกว่าเมืองซองเจือนครับผมเนาะ ประเทศสองชั้นครับ ที่อื่นขน้ำท่วมน้ำหลากครับ อยู่นี่เงียบกริบครับผมนี่ฮะให้เห็นนาข้าวของท่านครับนี่ฮะไม่มีน้ำเลยครับตรงนี้ไม่มีสิทธิ์ท่วมเนาะ ไม่มีสิทธิ์ท่วมครับท่านบอกไม่มีสิทธิ์ท่วมเลยครับ โอ้
ฝนสิบวันสิบคืนก็ไม่ท่วม
<laughs> ครับผม ฝั่งซ้ายมือเรานั่นคือเป็นข้าวที่ ออกรวงแล้วพี่เนาะ กลางเดือนได้ได้ได้เกี่ยวพี่ปานเนี่ย เนี่ยอีกสักสิบห้าวันถึงยี่สิบวันนะครับได้เกี่ยวแน่นอนครับ โอ้โหก็ขอสิบห้าครับได้เกี่ยวแล้วครับผมเนี่ยดูสิครับผมบ้านเราพวกเราขุดโคกนาตั้งแต่ ที่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จปีที่แล้วกับจะถึงเกี่ยวแล้วยังขุดอยู่เลยครับผม พวกเราไม่ย่อท้อครับขุดโคกหนองนา ไม่รู้ว่าพายุพายุครับขุด แข่งกับพายุตลอดเวลาครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาทำงานของสองชั้นครับได้รู้จักพี่ๆแล้วก็ครัวเรือนที่น่ารักทุกท่านครับอย่างแปลงสุดท้ายของเราคือพี่นิติศักดิ์ครับ ของปีนี้นะครับผมแปลงที่สิบสามครับท่านก็น่ารักมากครับดูแลเราอย่างดีฮะ ก็ขอบคุณถือว่าเป็นไมตรี อ่าที่ดีสำหรับท่านให้เราครับผมเนาะพวกเราก็จะน้อมรับสิ่งที่ดีเก็บกันไว้ครับเนาะ อนาคตคนเรา มาหากันได้ครับเรามีเบอร์มีโทรคุยกันแวะกันมาหาบ้านติมเราก็มีรู้จักคนนั้นคนนี้เราดีใจมากๆครับเนาะ ก็ถือว่าพอเราไปตรงไหนให้เขารักครับ อย่าไปให้เขาชังครับผมไปแล้วเขายินดีครับหาข้าวให้เรากินครับ ไม่ใช่ว่าให้อดข้าวครับผม <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกับทีมงานสุรัตน์รถขุดโคกหนองนาครับ เรียบร้อยแล้วครับผมกับเจ้าเจดครับหันหัวกลับมาแล้วฮะ กับการเติมน้ำมันครับผมเนาะว่าจะจบเอาอีกนิดนึงฮะ มาแล้วครับเจเรซิ่งครับ เติมเชื้อเพลิงเรียบร้อยครับผม สงสัยจะโมโหผมนะครับตั้งตาตั้งตารอเชื้อเพลิงเราก็ติดภารกิจหลายๆอย่างครับ เนี่ย มาแล้วครับมาแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์เนาะ ต้องบุรีรัมย์แรงๆครับเหมือนเชียร์ฟุตบอลครับผม เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับช่อง YouTube ครับ ทำเพื่อให้ความรู้เรื่องรถขุดครับแล้วก็การทำงานรถขุดครับผมเนาะ คำพูดใดที่ไม่เหมาะสมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเราด้วยนะครับเนาะเพราะว่าบางครั้งเราก็พูดตามภาษาเราครับเนาะ พูดตามภาษาชาวบ้านครับ ผ่านช่อง YouTube ครับเนาะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับเนาะอย่าถือสาครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ